สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้งานประดิษฐ์ของเรานะคะ เด็กๆเล่นสไลเดอร์นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่คุณครูแจกไปให้เด็กๆนะคะ มีจานกระดาษค่ะ มีไม้ไอติมค่ะ แล้วก็มีใบ เด็กๆเล่นสไลเดอร์นะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ กาวค่ะ แล้วก็สีค่ะเด็กๆ เด็กๆจะใช้สีเทียนหรือสีไม้ก็ได้นะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพ เมื่อเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราตัดนะคะ เด็กๆตัดตามรอยวงกลมเลยนะคะ เสร็จแล้วตัดรูปเล็กนะคะ รูปเล็กเด็กๆตัดตามรูปเลยนะคะ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆทากาว ข้างหลังกระดาษเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆติดไปในจานกระดาษนะคะเด็กๆเห็นวงข้างในไหม ติดลงไปเลย ติดไปตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะกรีดตรงกลาง กรีดตรงกลางตรงสไลเดอร์นะคะเด็กๆ ขั้นตอนนี้ให้ผู้ปกครองทำให้เด็กนะคะเพราะว่าใช้มีดอันตราย ใช้มีดคัตเตอร์กรีดนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ผู้ปกครองทำให้เด็ก ก็ได้นะคะเพราะว่ามันอันตราย เมื่อเรากรีดเสร็จแล้วนะคะ เรามาทำขั้นตอนต่อไปนะคะเด็กๆรูปที่เด็กๆตัดเสร็จแล้วนะคะเอามาทากาว ติดกับไม้ไอติมค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะเราจะได้เป็นแบบนี้ ขั้นตอนการเล่นของเรานะคะ เอาไม้ไอติม สอดไปที่เราเจาะรูนะคะ นี่เด็กก็จะสไลเดอร์แบบนี้เลย แบบนี้ค่ะเด็กๆ ฝากผู้ปกครองด้วยนะคะเมื่อเด็กทำงานประดิษฐ์เสร็จแล้วให้ผู้ปกครองส่งรูป มาในกลุ่มไลน์ ของเราด้วยนะคะให้เด็กๆโชว์ผลงานเอามาอวดเพื่อนๆและคุณครูด้วยนะคะเด็กๆคุณครูรอผลงานจากเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้คุณครูขอจบคลิปกิจกรรมงานประดิษฐ์ไว้เพียงแค่นี้และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ